รู้เปล่า Pole Dance ไม่ใช่แค่การรูดเสา สวัสดีครับครับผมประกรณ์วีรพลครับหรือทุกคนเรียกว่าครูขนมครับผมก็เป็นแชมป์โลก <laughs> pole ได้ที่ 2 ห่วงได้ที่ 1 ตอนนี้เป็นคุณครูสอน Pole Dance ครับ ทำไมถึงเลือก Pole Dance ใช่ไหมครับเอาตรงๆคือ Pole Dance เป็นกีฬาที่เลือกเราเราแค่รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์มากเลยโชว์ความแข็งแรงอ่อนหวานไปในตัวด้วยเรารู้สึกว่าเราอยากเล่น เราก็เลยไปเล่น Pole Dance Dance คือการเต้นเพราะฉะนั้นการเต้นมันคืองานศิลปะอย่างหนึ่งผ่านเรือนร่างผ่านร่างกายของเราผ่านการ movement เพราะฉะนั้นมันต้องไปคู่กันก็คือทั้งร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความเป็นศิลปะอย่างเงี้ยครับผมแต่คุณต้องพัฒนาร่างกายคุณให้แข็งแรงเพื่อที่จะเคลื่อนไหวบน pole ให้เป็นอิสระเพราะไม่อย่างนั้นการเคลื่อนไหวบน pole บนเสาของคุณก็จะดูตะกุกตะกักดูไม่เป็นศิลปะที่สวยงามฝึกฝนร่างกายเพื่อที่จะใช้ร่างกายเป็นเหมือนพู่กันมันสามารถใส่เรื่องราวได้ผ่านการ movement ผ่านการเคลื่อนไหวกับเสาพอร่างกายมันพร้อมที่จะละเลงสีแล้วสีอะไรใส่มันก็พร้อมที่จะทำให้มันสวยงามได้อย่างเงี้ยครับผม ช่วยสุขภาพไหมเอาจริงๆ pole dance คือมันเจ็บนึกถึงว่าเสามันคือเหล็กจะเล่นยังไงให้มันได้ประโยชน์จากมันเป็นสุขภาพที่ดีที่ไม่ใช่มาเรียนเพื่อทำลายสุขภาพคือสิ่งแรกถ้าอยากจะได้สุขภาพที่ดีคือต้องประเมินตัวเองให้เป็นและรู้สถานะตัวเองว่าตอนนี้ร่างกายเราอยู่ที่ตรงนี้เพราะ pole dance มันใช้เวลากว่าจะได้หนึ่งท่าที่แบบสวยเลยนะครับเราต้องฝึกเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้งไม่ใช่แบบครั้งเดียวแล้วจะมาจบเลยอย่าไปกดดันตัวเองเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะได้เองสุขภาพมันมาเองถ้าเล่นแบบนี้ครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเล่นมันต่อไปเรื่อยๆแล้วมันจะสร้าง self-esteem ให้ตัวเองรู้สึกว่าอ๋อฉันทำได้หนึ่งท่าว่ะฉันมีแรงบันดาลใจในการเรียนต่อไปมีความอยากจะ challenge ตัวเองอย่างเงี้ยครับ เด็กสุดที่มีคือเด็กตั้งแต่ 2-3 ขวบก็คือเล่น pole หนมเคยเจอตอนที่หนมไปแข่งอย่างเงี้ยค่ะคุณป้าอายุ 70 ทำท่าที่หนมทำเมื่อกี้เนี่ยท่าแบบ human flag อย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า pole dance ท่าใจสู้มันไม่มีขีดจำกัดของกีฬาชนิดนี้เลย ขอแค่แบบอย่าดูถูกตัวเองกันว่าฉันทำไม่ได้หรอกท่ามันยากมันไม่ใช่แค่มาครั้งสองครั้งแล้วจะตัดสินตัวเองว่าทำไม่ได้อย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะใครอายุเท่าไหร่ก็สามารถที่จะเล่น pole ได้ครับ เราพยายามสร้าง inspiration ให้กับตัวเองในการที่จะยัง เล่นมันต่อไปเรื่อยๆแต่ก่อนที่เราไปแข่งเราจะแค่สร้าง inspiration ให้ตัวเองว่าฉันจะเล่นแบบนี้ฉันจะเล่นแบบนี้พอมันไปถึงจุดนั้นแล้วมันรู้สึกว่า what next แล้วไงต่อพอมันให้ตัวเองเต็มละเรารู้สึกว่า inspiration นั้นเราอยากจะให้คนอื่นบ้างอยากให้คนอื่นยังไงให้คนอื่นผ่านงานศิลปะทำโชว์ให้คนได้เห็นว่าอ๋อมันเป็นความสวยงามอีกประเภทหนึ่งนะมันเป็นศิลปะในอีกรูปแบบหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยครับให้คนอื่นได้ appreciate ได้ซาบซึ้งกับงานศิลปะที่เราทำและให้มันแบบกระจายให้คนหลายๆคนได้เห็นมากกว่า ตามได้ในทั้ง IG Facebook นะครับ TikTok นะครับ ก็ประกรณ์วีนะครับหนมรับสอนนะครับ สอนทั่วเอเชียนะครับ แล้วก็มีงานแสดงอีเวนต์ต่างๆ ก็จ้างได้นะครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ